สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุปูทุกคน พี่น้องค่ะ นี่ก็ยำปลากระป๋องแซ่บๆแซ่บๆมามามา มากินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะ นี่ก็ปลาทอดค่ะพี่น้องค่ะปลาทอดปลาร้าสับ หอมๆ คนเดียวจำเบะ กินอย่างก่อนดี มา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  คุยปลากระป๋องกันเนาะนี่ปลากระป๋องยำปลากระป๋อง คุยปลาร้าสับพี่น้องค่ะ ปลาร้าสับ แซ่บแซ่บผัดมะเขืออ่อนๆ เพิ่งได้กินข้าวเช้าพี่น้องค่ะ เพิ่งเสร็จงานสองงานค่ะพี่น้องค่ะโอ้เพิ่งกินข้าวบ่าย 3แล้วค่ะ หิวหลาย แซ่บทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง ของมักยายไหมแบบนี้โอ้ยกินข้าวอ้วนตายพี่น้องค่ะ กินแบบอิ่มบ่เป็นนะ มาพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน มากินข้าวนำกันแซ่บแซ่บพี่น้อง กินแบบอีสานบ้านเฮา บอกเลยว่ามีแต่แนวแซ่บๆ ยำปลากระป๋องแซ่บ สุดยอด วันนี้ทำงานเจอคุณอรอุมา คุณแอนดรูบิ๊ก อาจารย์เสน่ห์ เพิ่นก็ว่ายายไหมบ่แก่ ยายไหม คุณอรอุมาชมยายไหมไม่แก่เลย พี่ไหมไม่แก่เลย เพิ่นว่า เพิ่นมีการให้อาจารย์เสน่ห์ทายอายุยายไหมอีก คุณแอนดรูบิ๊กทายอายุยายไหม <laughs> ขำเลยของเนาะ มันก็ขำขำ มันมีผู้ใดทายถูกเลย ทายผิด บ่อ้วนมันสิอยู่ได้บ่เนาะ มีแต่แนวแซ่บๆ ไปก่อนค่ะ ไปก่อน ยายไหมยุ่งงานหลาย บ่มีเวลาค่อยได้ลงคลิป บ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปค่ะพี่น้องค่ะ รออยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมเลิฟๆ นะพี่น้องเด้อ ยายไหมตอบช้าบ้าง หยังบ้างก็รอเด้อค่ะเด้อ ไปก่อนค่ะ ไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย